บักเวอร์แล้วเขาขายอัน ในตลาดช่องนะ
ไปเคลียร์ไปเคลียร์
พ่อใหญ่อ้อยมาเล่าความโง่ให้ฟัง
มันสั่นตัวน้อยเนาะ
<laughs> พันพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อยามแลง
อืม มันสั่น ตัวน้อย พอเราไปเห็นเขาที่ดาหัวจุนเขาว่า
ยามค่ำ
อืม
เขาที่ดาใหญ่เขาซื้อมา ซื้อมาแล้วเขา
อืม
มามาให้ยังมักเวอร์นี่มาสั่งว่าใช่ป่ะมักที่ดา
<laughs>
มักเวอร์เขาพาเขาพาให้เบิ่งโอ้ยมันเหม็นของเขาเลย
มักเซเวอร์นะ
เออมักเวอร์เลย
เป็นเหลี่ยมนะ
เจ้าคิดว่าบักจิดา
เออของมักที่ดา
เออ
เขาซื้อเอา
<laughs> อืม
แต่สิมาปาดกินแล้วเนาะ
เขามาให้ลูกแล้วมาตอนลูกเนาะลูกยังน้อยอีสันยังน้อย
อืม อืม
เขาไปตลาดผู้ช่องเขาเห็นว่า เจอแหละ
มันเป็นมันอยากเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมคือเหมือนแบบหมักปิ้งอะไรมันหัก
อืม มันเดียวแล้วมันมักที่ดา
ปิ้งน้อยกว่า
โอ้ยว่ะ
พี่ขึ้นมาพี่มาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาที่จับมาที่จับมาเอ้หมดที่จับหมดที่คอย
อืม หายายอ๋อยเร็วหายายอ๋อยเร็วไปดูทรงผมคือยายอ๋อยบ่
แล้วมันอะไร อืม อืม
อืมฮึ ได้ยังไงซิมซิมอืม แอะเพิ่นว่า
กี่ผมส่งผมแล้ว
ห้องแม่ดูหามห้องแม่ดู
แต่ไปกรุงเทพไปเป็นเด็กสืบ น้องเขา
โอ้เคยไปกรุงเทพเนาะเจ้า
ไปแล้ว เจ๊บอกว่า น้อยฉันเอาอันหมอไผ่มาให้เจ๊ด้วยดูฉันไปหาหมอไผ่ไปดิว่าเป็นหมอแบต
<laughs>
โอ้ยเขาจับนี่แน่เขาโอ้ยว่ะ
มันคืออิหยัง
หมออันดินหมออันนี้เขาเอาไผ่เขา
หม้อไฟ
เออ
มึงไปจะแกะมาไปถังมาแล้วปุ๊บ
เออ
พอเราไปหาหมอแบตมันดีเนาะหมอไผ่
อืม <laughs>
หาอะไรก็เห็นดี เขาย่างเขาจับมาโอ้โห
ปานนั้นข่อยไปซื้ออันเสาผักคะอันเด้พ่อย้อย
อืม
ไปฮอดตลาดเทเวศเนาะ
อืม
ซื้อแหน่ผักคะข่อยว่านั่นนี่แหละ <laughs> จ่ายเงินอะไรคือผักคะเขาอันแม่ค้าเขาเป็นคนไทยอะเด้
อืม
สะ
ผักคะ
ครับ
อมสิ
เขาก็เลยถามคนข้างๆ
มึงดูมันแย่อยู่นะ
ผักคะคืออะไรไม่รู้เขาก็ว่าไม่รู้
ยาไหมยาไหม
นี่นี่ข่อยก็สิใส่อ๋อสะอมเขาว่า เออเรียกสะอมหนูเขาว่านั่นนี่แหละ
อืม
โอ้โหจักมื้อต่อมาอีกบัดนี้
มักฝรั่งด้วยค่ะแล้วก็
บัดนี้ อันเฒ่าแก่ให้ไปซื้อมากันมักนัดเด้พ่อย้อยบ้านเฮาฮ้องมักนัดเนาะ
อืม อืมเขาเขาสุปรสโบ
สับปะรด
อืมบัดนี้ ซื้อแน่มักนัด
น้อยต้องตา
มักนัดไม่มีเขาว่ามักนัดไม่มีเขาว่า
นั่นแน่หมอ
นี่นี่นี่ <laughs> ข่อยก็สิแล้วเฮ้ยอ๋อนี่เขาเรียกสับปะรดเหรอเพิ่งมาเหรอมาจากไหนเขาว่า มาจากเอ่อลาวเขาก็บอกเขาแหละแต่กี้นั่น เพิ่งไปกรุงเทพเพิ่งมากรุงเทพครั้งแรกเหรอเขาว่า
อืม
ข่อยก็อายุประมาณจักปีสิบหกบ่
โอ้ พอก็ไปแรกๆเลยพอดี
อืม
ไปห้อย
ไปประมาณจะปีว่าไปกรุงเทพว่ะ
ชื่อของชีวิตหนูยังจะย่าง เขาไปนึกว่า
แสดงว่าเซเว่นนี่มันมีแต่มาแต่เฮิงแล้ว บ่
คอยนึกว่าเขาเสียนจับ ให้เนาะมีคน มาหาเราจับให้อันนี้ก็
<laughs> จำเอาเอง
จับอีกเดี๋ยวสายเลยเขาเขาไปเรียกนะ ก็มา
อืม
เออ
มันก็คนประท้องมัน ชอบมึงมูชื่อวันนี้ ชอบมึงโอ้ไปมาเขาจับเอาไปวาง
มันสิล่มนะหำนี่เอาไปไว้ซะเลย
ไปให้พวกที่ไล่เงิน
ไว้ทาง
อืม
เขา
อื่นซะลูก
ไล่เอาเงิน
ไป
บัดแล้วเขาไปคิดไล่เงินในคอมบ่
ไปไหนงัวเนี่ย
เออโอ้ยว่ะ
แน่นนะเขาเคาน์เตอร์เขา
วันนี้เจ้คนให้อันชื่อแคบบ้าน
อืม
งงอยู่เลยติ
ชื่อแคบมาร่างบ้าน
ผงซักฟอกเอ้ย
ไป ไหวว่ะ โอ้บ้าน ถามไปดิว่า ชื่อแคบเลย
บ่ให้จับ
ชื่อแคบเนี่ยเขาไม่รู้มันมันมันมีว่ะ
จับก็บ่ให้จับมึงดูสั่นกระทึบเขาเลย โอ้ย
เจ้มันบ่มีว่ะ
ฮือผัก
โอ้ยเขาดีเขาชื่อว่ะนี่
อืม
เขาเขาไปนี่นะก็โอ้ยแคบว่ะเลย
อืม <laughs>
โอ้ย
เอาลูกมานอนนอนกิน
จักพ่อคน
ก็ก็ยังว่าเนาะ
นมลูกอ่ะ มามามา
คันบ่ไปอั่นบ้านเมืองหมู่ก็บ่รู้
รู้เลย
นะมาอยากนมจับมากินเนี่ยนะมันอยากแม่มแม่มนะ
อือ
ตัวไม่ตะเกียบตีตัวเขาจับยึงนั่นนี่โอ้ยมันคู่บ้านข่อยเอิ้นเลย เนี่ยว่าเอาตะเกียบมาให้เจ้ดูสันหาตะเกียบบ่เห็นเนาะ
ทำไมตะเขียบอะ ให้คิดดู
ว่าเจ้อยากให้แต่ว่าเจ้ย่างก็
อันนี้มามัมนี่มามัมนี่นะนะ
นี่นะ
อืมอยากให้แม่ให้จับให้กิน
ว่าจับปั๊บ วางปั๊บจับปั๊บไม่ทั่ว บ้านผมเลย
ให้มานอนรถคนเดียวมาน่ะมึงก็ไปนอนเลยนะคะ
พ่อใหญ่อ่อนกำลังเล่าม่วนๆนี่นะจ้าไปเขียวพ่อใหญ่อยากไปนอนแหละ
วันนี้ ไปแล้วเนาะตำรวจจับบ้านนี้
<laughs> โอ้ย
ตำรวจจับผัด มอนสินวน พ่อหน้านี่จับ บนใช้ผมก็ได้ผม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 ไม่เล่นหรอกครับมัวอะไรของไม่เล่นวะมันวะ ตำรวจใช้กับมือเด้
แต่เฮิงแล้วบ่นี่นะ
ถึงเกิดเลยผม
บ่แม่นสิบยี่สิบปีคือหลังแล้วบ่
เออแต่หุ่นแหละ
หัวบ่แม่นสามสิบปีแล้วบ่
บ่ใช้ผมก็ได้หมอหมอหยานแห้งดิผมผมผมไม่เล่นหรอกครับมัวอะไรของไม่เล่นวะ จับคอยขึ้นรถนวลประตูลง แล้วนวลขึ้นประตูลง ไพ่ปีนวัดหัวนวลกึก นั่งตรงห้องเลยผมบอกได้ตูนวันนี้เอา
มันถือเจอแล้วติ
อืม
ไป
ว่าก่อนพ่อใหญ่อ่อยเล่าเรื่องแต่ข้าวตะกี้แต่ก่อน
มันมันว่าจะจับคนส่งพม่าว้ายว่ะไปยังพม่าผมคนลาวอ่ะลาวเลยว่ะลาวว่ะ
ขันจับก็
มันว่าจะส่งพม่า
ขันจับก็จับชมล่าคุณแล้วว่าแล้วเนาะ
คนพม่าว่ะ
ใช่จ้ะ
ว่าอยู่ช่างว่าใช่ว่ะ
เขาคิดว่าเจ้าเป็นคนในประเทศนั่นเนาะ
ส่งพม่า อืม กูจะจับมึงไปส่งพม่าแล้วฉันว่าอยู่อ่ะกูไปเร็วอ่ะอยู่ไหนอยู่ฉันของเรา
คนลาวได้ติ
ว่า
แต่พ่อใหญ่อ่อย
หัวควันกันแบบว่ายังเงินคนหนึ่งสองร้อย
อืม
บัดชุดช่องมาบัด ไปชีไปทีมขยะนะ ไปน้ำมันพวกหมู่ผู้ไปน้ำกันนั่นแหละ มันตำรวจ นำมาว่ามันรู้จักว่าคนเป็นลาวเลย
อืม
มันใช้เงิน ได้ให้มันหัว มันเห็นมันผู้ขายเขาพูดนะ
อืม
แต่มาเก็บก่อนหมอตำรวจบัดนี้หมอตำรวจบ่ได้อีก
<laughs> เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ยังไม่ได้นะว่าฉันกูยังไม่ได้เลย
<laughs>
ทิมให้เลยเนี่ยไอ้ขายขนมจีนเอาไปก่อนใครดิขายขนมจีนนี่วะ
ปานเคยปานนั้นข้อยไปกรุงเทพแต่กี้เนาะ เจ๊บอกให้ไปซื้อขนมจีนหน่อยอิหยังเนาะขนมจีนวันนี้ ไปฮอดร้านค้า อัน ก็ไปเว้าหั้นแหละ ใครอยู่ว่าเอื้อยคนหนึ่งน่ะบอกคนลาวนำกันหั้นแหละ
อืม
ไปถามเอื้อยก่อนอิหยังมันคือขนมจีนบอกเราแหน่เราสิไปซื้อให้เจ๊ว่า
อืม
แล้วก็บอกจั่งได้รู้โอ้ย
หวี อ้าวเห็นนะใช่
ฉัน
งู
ปะ
ก็บ่รู้
อะไรบ่จักได้ข่อย
บ่รู้ได้แต่กี้น่ะเนาะพ่อใหญ่อ๋อย
อืม
บ่หนังก็บ่ได้เบิ่งโทร
ยัง ยังก็บ่เห็น
อ้าวคนนี้
ศัพท์ก็บ่มี แล้วบ่ได้เรียนรู้อิหยัง
น่ะ
เลยหั้นเด้
ดูผ้า
บัดคือคนคุมื้อนี่เขารู้เบิดเลยเด็กน้อยนี่
งูแล้วนี่ทำนี่ เบิ่งให้โทรทัศน์
อืม
มันบ่ได้มีโทรทัศน์ตะกี้เนาะ
เขาก็บอกไทยว่าแบบนั้นแบบนี้
หาหยังดอก
ให้
ฮาวี
วี
โทรทัศน์มันมีแล้วตะกี้
อืม
ไปสิได้เรียนรู้อิหยังคุมื้อนี้ โลกมันทันสมัยแล้วเขาพัฒนาไปได้ไกล
เด็กน้อยเขาฮู้
เด็กน้อยก็รู้เบิด
เขาฮู้คนไทย
ถามเขาดูพ่อใหญ่อ๋อยอิหยังยากยากน่ะถามเขาเบิ่งดูเขารู้จักอยู่บ่จ๊ะ
ตะไคร้นี่แม่ซ่านเลยบ่จักแล้ว
ตะไคร่คือหัวที่ไข่
เออ
น่า
เขาหูเนาะ
เออ
คอยคอยยังงงเลยคอยเขาให้ตะไคร้มาน่ะ
เออ
มันยังตะไคร้บ่
อืม มัก
เฮ้ยบ่จักตะไคร้เลยบ้านนี้
สับปะรดเด้ซะเนย
จะปลุกนัด นั่น
ฝรั่งเด้
มาพลัง
<laughs> ฝรั่ง
เขาเอาไป
เล็กน้อย
บัก
เซล
ใครอยู่
ยา
น่านเขาเก่ง
เออเขาเขา ได้เวิร์ดเดียวนี้น้อยนะ คือว่า
ไม้คิดถู
ไม่เทียบ
<laughs> โอ้จักเบิด
นะนั่นสิอาทงแม่อีกแล้วนะ
เก่งได้เขาเก่งคุมื้อ
เด็กน้อยเขาเห็นในโทรศัพท์โทรทัศน์
ท่านเขาสิว่าว่าเนาะ หมอขึ้นรถเมล์นะ เวลารถเมล์สิออกจับเราครับงอเราแล้วรถชน
จับเหล้าบ่อนจับนะบ่
ไปจับห้าวมัน
เออจับเราครับจับเราครับเขาว่าให้
เขายันล่ม
ไปนั่นแม่ติ
เขาจะล้มให้หมอเป็นเราโดนรถเท่านั้นแหละ
เนาะ
เอามาให้ยังอีกเป่าห่างโปนะ
นี่จับเราจับเราเฮ้ย
โอ้ยกระเป๋าห่างพอนะ
อืม
มันเท่าพอทงนี่เด้
ช่วยฮันดูมา
รถมันมาจอดเนาะ
อืม
ช่วยฮันดูไม่นับมาอีสังนะ
รถน่ะ มันจอดได้นี่มันสิถอยออกคันไม่เสียเสียบเขาได้บนบนเก่า
ฟักทองเด้
เพิ่นสิลงเด้อบัดนี้
มาเต้นรถติด อีไรเหรอเราไม่ได้
ฟักทองพูดแล้วบักอื้อ
เต้นขึ้นขนาดอีไร เต้นขนาดอีไรอยู่ฮะ
อ้าว
อื้อ
แล้วเราไปจักเลย
อืม
โอ้มันมาแทนจึกเอาต้นน่ะถอยไปหน้าแล้ว
มะเขือพวง
เออถอยออกไป ง่ายหมอง
เนย
เพิ่นเห็นอยู่บ่แล้ว
มะเขือพวง
เห็น
ยังก็
ก็ต้องไปขนาดพุ่นแหล้วเนาะมันถอยมา
ยังก็ ยังมันยัง
มะเขือพวงดิ
ยัง มะเขือพวง กับมะเขือ
อ้าวขึ้นไปอีกแล้ว
เขือ
โอ้ยจะมันลูกเอ้ย
อืมมะแข้ง
หำหำหำ
ว่าข่อยยังไม่รู้เลย
ฮะ
คือพวงข่อยยังไม่รู้เลย
อย่าพูด
รู้ดีเลย
ช่วยห้ามหมาอีกครั้งนะ
เฮ้ยแต่มันมันดื้อเด้
ใบแมงลักเด้สะเนย
อืมเขาบอกว่ามันอะไร
ใบแมงลักคือหยัง ผักอีตู
เขาจะรักบ่
ใบแมงลักเออ
โอ้เขาเขาเป็นใบมันรักบ่
เออ ผักอีตู
ดอกไม้ได้คืออีสังนะ
นี่นะนี่ง่ายๆนี่
ที่เขา เขาบ่
ใบหยังนี่ตัวเฮาปลูกนี่นะผักอีเลิศบ้านเฮานี่ฝั่งไทยก็ฮ้องใบหยังก็ใบชะพูบ่
เออ
ห้ามห้ามอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมามามาให้แม่ขอบ่ขอขอดีๆเออ
คิดไปเลย
ชินะ
อ่า ชิดชิดชิดอืมอืมของเอื้อยเด้อนี่ของเอื้อยนังนี่
อย่าแกล้งสะ
เอื้อยเนยบ่
อ้าว
พากันนั่งลมกัน
อืมให้เอื้อยซะลูกให้เอื้อยซะ
เฮ้ย
บอกกัน
อุ้ยมันมีคือมีหนังมีดี
อืมไผ่โคกงัวยังหุงดีอยู่เนาะ ตอนนั้นน้องสิเบิดเลย
ลีดนี่บ่ได้ฮดชงพอสมจักปีนี่ลืมถาม บ่ได้ฮดนะฮะ
พาเขาไปรถขาดแม่ครับ
มื้ออื่นแล้วพาไปฮดแหน่
สงสารแม่เขา
เขา
ถ้าไปถ้าจะไปในแม่น้ำมืออื่นนะ ถ้าจะไป
อืมยังจะสิไปชงคือกัน
เออ
ฝากเอาลงเอาลงเลย
ฮะฮะ
อืม ฮดมาเลยแม่ก็
สิเอาน้ำหอมเข้าไป
อืม
เป็นเช้าก็เช็ดน้ำหอม
อืม
ออกมาแล้วก็สิหดเชิงสิหด
ฮดมาเลย
เมื่อจังหันจะก่อนลุกมาจากสิหดสองถาดนะ เอาละแม่คนสิทกแล้วนะน้องเนี่ย
ถ้าเขาเมื่อขอ บุญขอคุณนั่นไม่ไงเด้อ
อืมปล่อยมีบาปมีกรรมขอฮดขอสง
ขอเขาชงเพิ่น เพิ่นอายุมันคนยืนแล้วเพิ่นก็ให้พรมา
อืม
โอ้ยเอาละแม่ <laughs> กูสิทก
อืม
โอ้ยคุณหายนะมึงนี่
ปล่อยลงซะหน่อย
ปล่อยลงไปตารางคุยไป
ญาติให้ไม่ใหญ่บ่ให้เขาเมื่อใหญ่ไม่อยากเขาเมื่อ
อืม
ตะกี้ใกล้เลยคุณย่ามันใหญ่เนาะ
ยังยังใหญ่เอาไว้บ่
โอ้ยเราไปจับไปดอก
อืม
แล้วจับมาอยู่
ครับ
กินในเด้อไอ้ดอกหมดอันนี้
ครับพ่อไปอยู่แล้วก็บ่
เบิดแล้วเนยนะซื้อนะ
เมื่อไหร่เด้
โอ้เก็บไว้ปะโทเนาะ
คำหนูรถบ่
อืม
เขาแม่งเออหลีตามเลย หมักมู่คือเขาว่ายังเราคนไทยนะ
เก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้พี่น้อง กันไหม
แตงโมคือกันนั่นแหละ